ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วมากับรถคู่ใจนะฮะ มิว เอ็กซ์ นะฮะ The New Onyx นะครับ นะฮะตอนนี้มาถึงที่แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
สเตเดียมวันนะคะ ตรงเนี้ยนะคะสามารถหาของกินได้ง่ายๆเลย แล้วก็มีของกินเนี่ยทั่วเต็มไปหมดเลยนะคะ คือพูดได้ว่ามาที่เดียวก็คือลูกเพื่อนๆจะมาซื้อมาซื้อมาหาอะไรกินคือได้หมดเลยใช่ค่ะ มีทั้งขนมมีทุกอย่างมีคาเฟ่
อิ่มอร่อยแน่นอนค่ะนะคะ
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะไปกินร้านไหนกัน
ใช่
นะคะอ่า
ไปเลยค่ะ
ได้แล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไร
เดี๋ยวเจ้าที่เลย
น่าทานไหมครับ
น่าทานนี่นี่พี่แป๊ะอันนี้อะไรคะพี่แป๊ะอันนี้พี่แป๊ะถือเลยค่ะ
อันนี้
อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรคะพี่แป๊ะ
ข้าวข้าวหมูสับในยำเต้าเจี้ยวนะครับนี่ที่เด็ดนะครับ
แล้วก็
อันนี้เอ่อบะหมี่แห้ง
อันนี้ของแคทเองนะคะ ก็จะเป็น เอาใหม่ดีกว่า
นี่ครับอันนี้ข้าวหมูสับในยำเต้าเจี้ยวนะฮะน่าทานไหมครับ อันนี้ถ้าอันนี้บะหมี่แห้งนะครับบะหมี่แห้งนะครับลูกชิ้นน่าทานมาก
โอเคค่ะ โอเค
อันนี้ของมุกอะไร
กินเยอะๆนะคะ จะได้อ้วน
อันนี้นะคะก็จะเป็นเกี๊ยมอีค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเด็กเพราะว่าไม่เอาผักเลย
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำไม่งอก เดี๋ยวเราไปกินกับ
จับจับเลย ข้างร้านข้างๆเลยค่ะนะคะ อ่าใช่ใช่เราหากินใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็ดังเหมือนกันนะคะเซงเซมอีค่ะ ลือลั่นสถานโลกันค่ะ นี่นะคะ เชิญค่ะ
เชิญเชิญผู้แขกผู้อาวุโสก่อน
อ่าเชิญพี่แป๊ะค่ะ
แขกอาวุโส
อ่า
จมูกต้องปิดไหม ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค มาเลยค่ะ ตามเข้ามาค่ะ
จะบอกว่าแค่เห็นก็หิวแล้วค่ะดูดิ ของให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยอะ น่ากินทั้งนั้นเลย <laughs>
นี่ค่ะ
ขนม
ดูนะคะ เยอะมาก
โอ้
ไม่อ้วนวันนี้อ้วนวันไหน นี่ค่ะ ของของฟรีนะคะ ของฟรี
ค่ะแล้วก็ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็กำลังจะกลับ
แถมยังได้ของฝากด้วย
นี่นี่นี่
ไปฝาก
ไปฝากเพื่อนที่
นี่นะคะอะไรอะไร
เพื่อนๆนะครับ
โชว์รูม
อะไรอะไร
ฝากน้องๆที่โชว์รูม
ใช่
เออน้อง
ทั้งอิ่มทั้งอร่อยค่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่ได้เสียสักบาทค่ะ พอดีผู้จัดการจ่าย
มาทานได้ค่ะ
ฟรีค่ะ
ก็อย่างขนมก็ถ้วยหนึ่งประมาณห้าสิบบาทนะคะก๋วยเตี๋ยว่ก็ห้า
ใช
สี่สิบ
สิบบาท
ขนมสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบถึงห้าสิบบาท
นะใช่
อ่า
ใช่
แต่อร่อยมากเลยนะคะ
ประมาณ
อร่อยมาก
คุ้ม
แต่อร่อยฮะอร่อย
ใช่วันนี้คุ้มจริงค่ะ เพราะว่าไม่ได้ออกตังค์สักบาท
ใช่ใช่ขอบคุณผู้จัดการ
อย่าลืมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเอารถเข้าศูนย์บริการที่โชว์รูมอย่างเงี้ยค่ะ ก็แวะมาจอดรถที่โชว์รูมได้นะคะ หรือว่าเข้าศูนย์บริการเสร็จแล้วนะคะ ก็ขับรถมาทานอาหารแถวนี้ได้นะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ
ค่ะ
หรือถ้า
อ่า
ค่ะ
เกิดไม่เข้าศูนย์บริการผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอบหน้าถ้าสมมติว่าเรามีร้านอาหารที่ไหนนะคะอร่อยๆเราก็จะพาเพื่อนๆไปอีกนะคะ
ไว้เจอกัน
ใช่ค่ะ
ไว้มานำเสนอใหม่นะครับ
ต้อง
แล้วแล้วเราแล้วรอดูหุ่นพวกเรานะคะ
<laughs> เรื่องกินขอให้บอกค่ะชอบไปแล้วนะคะ
ได้
ยังไงขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะครับ
ค่ะ บ๊ายบา
ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ย
สวัสดีครับ